สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube ทุกคนครับผม วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูการจราจรปากช่องขาเข้าโคราชครับ ฝั่งผมจะเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับ รถก็เริ่มมาเรื่อยๆครับผม อย่างนี้ตลอดทั้งคืนนะครับผมมีช่วงชะลอตัวบ้าง ตอนเช้าก็จะประมาณนี้ครับ มีชะลอตัวมีติดบ้างครับ นะครับช่วงเช้านะครับผม ตอนนี้ก็เปิดช่องทางพิเศษแล้วนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ครับเปิดทางด่วนพิเศษแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เพื่อนพี่เพื่อนพี่น้องๆคนไหนเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกคันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ กำลังมาเรื่อยๆอยู่ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ